สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็มีข่าวด่วนเลยครับเรียกได้ว่าด่วนจีเลยครับสำหรับคู่เอกของศึกวันลุมพินีที่ หกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับซึ่งคู่เอกในรายการนี้นั่นก็คือกุหลาบดำสจเปียกอุทัยกับทางด้านเคียมรันนาบติที่จะได้เจอกันนั้นณตอนนี้อัปเดตล่าสุดครับบอกว่ามีอาการบาดเจ็บแล้วก็ถอนชกเป็นฝ่ายทางด้านกุหลาบดำถอนชกไปครับก็ถือว่าคู่นี้ยกเลิกไปในที่สุดครับโอ้โหเรียกได้ว่าเสียดายสุดๆครับสำหรับแฟนมวยที่รอชมอยู่ทางบ้านสำหรับศึกวันลุมพินีที่ หกสิบสี่ เพราะว่าคู่ของกุหลาบดำกับทางด้านเคียมรันเองนั้นถือว่าเป็นคู่ที่ต่างคนต่างจะทำลายสถิติกันและก็น่าดูสุดๆสำหรับคู่นี้ซึ่งในการถอนชกในครั้งนี้ครับก็เป็นทางด้านทางฝ่ายกุหลาบดำครับซึ่ง ไอ จี ของเคียมรันนาบตินั้นทางเจ้าตัวครับก็ได้โพสต์รายการแล้วก็กากบาทว่ายกเลิกเป็นภาษารัสเซียของตัวเองครับและนั่นก็หมายความว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงในการอิงข้อมูลครับว่ายกเลิกจริงๆสำหรับคู่นี้น่าเสียดายสุดๆเลยครับหลังจากนี้เองครับก็ต้องมารอติดตามว่ารายการจะดำเนินต่อไปอย่างไรจะมีนักชกชาวไทยไปเสียบแทนรายการกับทางด้านเคียมรันนาบติซึ่งเป็นการเข้าเสียบรายการแทนทางด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัยหรือว่าคู่นี้จะยกยอดไปก่อนให้ทางด้านกุหลาบดำนั้นหายจากอาการบาดเจ็บแล้วค่อยกลับมาชกกันทีหลังสำหรับคู่นี้ครับสำหรับคู่นี้ยกเลิกกันแบบนี้ครับพี่ๆแฟนมวยคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับซึ่งเป็นคู่เอกด้วยก็ถือว่าหลายคู่ครับสำหรับการผิดพลาดแต่เรื่องของอาการบาดเจ็บแว่วๆว่าทางด้านกุหลาบดำถอนชกเนื่องจากอาการบาดเจ็บครับเรื่องนี้มันก็โทษใครไม่ได้ครับเรื่องของอาการบาดเจ็บนั้นไม่รู้ว่าจะเจ็บไม่รู้ว่าจะป่วยตอนไหนครับก็ถือว่าต้องยอมรับสภาพไปครับทั้งนี้เองครับก็ถือว่ายังมีคู่มวยอีกหลายคู่ที่น่าสนใจสำหรับ สิบเอ็ด คู่มวยที่เหลือครับก็ต้องมารอดูว่าคู่เอกจะเป็นคู่ใหม่มาเสียบแทนหรือจะเอารองคู่เอกกลายเป็นคู่เอกสำหรับสัปดาห์ศึกวันลุมพินีที่ หกสิบสี่ นี้เดี๋ยวมารอชมมาติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ